สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากมีข่าวว่า YG Entertainment เนี่ยขาดทุนไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะก็ได้มี Active จากทาง YG แล้วว่าจะมีการ comeback ของ สาม วงใหญ่ในค่าย ซึ่งนั่นก็คือ ทู เอนตี้ วัน BLACKPINK แล้วก็ BABYMONSTER นั่นเอง ซึ่งทั้ง สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปนี้เนี่ยถือว่าเป็นวงที่ใหญ่มากๆของ YG นะคะ และทั้ง สาม วงนี้เนี่ยก็ไล่ตามอายุด้วยนะคะ โดย ทู เอนตี้ วัน เนี่ยจะแก่สุดตามด้วย BLACKPINK และใหม่ล่าสุดก็คือ BABYMONSTER เริ่มจาก ทู เอนตี้ วัน ก่อนเลยนะคะ วงที่เก่าแก่มากๆของ YG จะมีการจัดคอนเสิร์ตครบรอบ สิบห้า ปีของวงในกรุงโซลวันที่ ห้า และก็ หก ตุลา แล้วก็จะมี World Tour ไปจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ส่วนทางด้านของเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง BLACKPINK นะคะ ก็จะมีการจัด fansign ครบรอบ แปด ปี จะจัดขึ้นในวันที่ แปด เดือน แปด แล้วก็จะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด แปดสิบแปด คนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การจัด fansign เฉยๆนะคะ จะมี comeback คือ BLACKPINK เนี่ยจะมี World Tour อีกรอบนึง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก เพราะว่า BLACKPINK เนี่ยเหมือนจะแยกวงกันไปเลยนะ แต่ละคนต่างมีบริษัทของตัวเองและอยู่กลับมารวมกันเฉยเลยอ่ะจริงๆเนี่ยก็ได้มีคนมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าทำไม YG ถึงกลับมา active วงที่เก่ามากแล้วอย่าง ทู เอนตี้ วัน แล้วก็วง BLACKPINK เหตุผลหนึ่งที่ดูจะเข้าเขามากนะคะ ก็คือเพราะ YG หุ้นกำลังตกนั่นเอง อย่างที่เรารู้เลยว่าทัวร์ Born Pink ของ BLACKPINK ที่ทำไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือได้กำไรสูงมาก แล้วก็เป็นทัวร์ที่ได้รับเงินสูงที่สุดเลย และตัดกลับมาที่สถานการณ์ YG ตอนนี้เนี่ยก็คือหุ้นร่วงเข้าไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว และถึงจะมี BABYMONSTER เข้ามาช่วยค้ำอยู่เนี่ยแต่ก็ยังไม่พอนะคะ เพราะว่า Baemon ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ก้าวไปถึงระดับ BLACKPINK ขนาดนั้น นี่ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ YG เลือกเอา BLACKPINK แล้วก็ ทู เอนตี้ วัน กลับมา run อีกรอบ โอเค แล้วหลังจาก ทู เอนตี้ วัน กับ BLACKPINK เนี่ยทาง BABYMONSTER ก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะ คือจะมีการ comeback กับอัลบั้มเต็ม จะเป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของวงนะคะ เพราะว่าหลังจากการเดบิวต์เนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นอัลบั้มเต็มเลยของ BABYMONSTER อัลบั้มเต็มแรกของ Baemon จะมาในเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็จะมี World Tour เหมือนกันในปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้คือ YG ประกาศเองเลยนะคะ เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็นอกจากงาน World Tour แล้วเนี่ย BABYMONSTER ยังมีชื่อใน line up ของงานสิงคโปร์กลางปีด้วย โดยงานนี้เนี่ยจะเป็นงานแข่งรถนะคะ แต่ก็ได้มีการเชิญศิลปินหลายคนเลยไปจัดคอนเสิร์ต ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และ Baemon ก็มีชื่อในงานนั้นด้วยคนก็เลยตื่นเต้นกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตารางงานของสามเกิร์ลกรุ๊ปใหญ่แห่งค่าย YG แต่ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับแผนงานของค่ายนี้ เพราะว่ากำลังจะมีการฟอร์มวงใหม่ด้วยค่ะ โดยวงนี้เนี่ยเป็นวงที่ยังไม่ได้มีรูปร่างอะไรมากนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไว้คร่าวๆแล้วด้วย ชื่อของวงนี้ก็คือ Next Monster นั่นเองนะ มีคำว่า Monster อีกแล้ว คือวงนี้เนี่ยเป็นวงที่ฟอร์มขึ้นมาแบบคร่าวๆนะคะ ยังไม่มีใครเห็นหน้าตา ยังไม่มีใครรู้ชื่อรู้อะไรเลย ซึ่งข้อมูลที่เรามีทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มบอยกรุ๊ปนะ เพราะหลายครั้งแล้วนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยเขาได้มีการเห็นกลุ่มเด็กฝึกชายหลายคนเนี่ยเดินออกมาจากตึก แล้วก็มีการบังหน้าบังตาแบบถือร่มบังเอาไว้เหมือนไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นเด็กฝึกแน่ๆ เอาเป็นว่าพวกเราก็มารอดูกิจกรรมของวงทั้งหมดภายใต้ค่าย YG กันนะคะ กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในช่วงปลายปีนี้ไปยันปี สองพันยี่สิบห้า เลย ก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยจะคึกคักกันมากเลยทีเดียวค่ะ โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่องมันยูทูบนะคะ ขอบคุณค่ะ